สวัสดีครับลูกนักเรียนที่รักทุกคนครับ วันนี้เรา ถือว่าเป็นกิจกรรมการเข้าแถวหน้าเสาธงตามปกติ และวันนี้ผอ.ก็ได้มาพบปะพวกเรา แล้วก็ได้นำแนวนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยผ่านมาทาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสงขลาสตูล มา ชี้แจงให้พวกเราฟังว่าโรงเรียนเราจะเดินกันอย่างไรนะครับ ซึ่งนโยบายนี้เป็นนโยบายที่รัฐมนตรีให้ไว้ว่า เรียนดีมีความสุข เป้าหมายเพื่อความเป็นเลิศนะครับเพื่อความมั่นคง ของ เรียน ทุกคน การใช้นโยบายเรียนดีมีความสุขนี้ ก็จะมีตัวหลัก2ประการที่ เราจะต้องดำเนินการนะครับหลักสองหลักนี้ จะต้องเดินไปด้วยกันไปพร้อมกันทั้งผู้อำนวยการทั้งครูและลูกนักเรียน ก็คือเราต้องจับมือไว้และไปด้วยกันในการพัฒนานะครับการพัฒนาที่หนึ่งก็คือกระบวนการบริหารจัดการ ของผู้บริหารของผอ.นะครับ และทีมงานกรรมการบริหารโรงเรียนทุกคน อันที่สองคือกระบวนการพัฒนาผู้บริหารและครูครูทุกคนจะได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องให้ทันสมัยทันยุคในศตวรรษที่ 21 กระบวนการพัฒนานักเรียนเมื่อครูได้รับความรู้แล้วนักเรียนก็ได้รับความรู้ต่อจากครู นักเรียนก็ต้องรับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมความเป็นเลิศให้กับลูกทุกคน และอีกประการสุดท้ายก็คือ การแบ่งปันทรัพยากรธรรมชาติซึ่งกันและกันตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องมาแชร์กันและกัน ส่วน นโยบายหลักที่จะต้องทำให้ทุกคน เรียนดีมีความสุขมี2ประการดังนี้คือ ลดภาระครู และบุคลากรทางการศึกษาซึ่งโรงเรียนจะโหนงได้ดำเนินการ ดังต่อไปนี้ก็คือ การปรับเปลี่ยน การ ประเมินวิทยาฐานะ การประเมินขั้น ความดีความชอบของครู โดยมุ่งผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนเป็นสำคัญ 2. ครูและบุคลากร คืนถิ่น ใช้ระบบการย้ายในระบบ TRS ให้ทุกคน ได้ย้ายกลับบ้าน อย่างโปร่งใส 3. การแก้ปัญหาหนี้สินให้กับครู นะครับเพราะทุกคนมีหนี้มีสินทำอย่างไรเพื่อไม่ให้มีปัญหาในการจัดการเรียนการสอน จึงได้ดำเนินการช่วยแก้ปัญหาหนี้สินให้กับครูบุคลากร เป็นผู้ประสานงานให้ ถัดมาคือการจัดหาอุปกรณ์การเรียนการสอนและสวัสดิการให้กับครูสาระต่างๆให้พร้อมที่จะใช้ในการเรียนการสอน ถัดมาก็คือ ยกเลิกครูเวรเห็นว่าจากนโยบายรัฐมนตรี ให้ยกเลิกครูเวรเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินตอนนี้โรงเรียนไม่มีครูเวรแต่มีครูอาสาเข้ามาเวียน มีพนักงานรักษาความปลอดภัยเข้ามาเวียนดูโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง โดยความสมัครใจจึงทำให้เกิดความอบอุ่น ระหว่างโรงเรียนและชุมชนมากขึ้น จึงทำให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ถัดมาก็คือการนักหาจัดหานักการภารโรง โรงเรียนจะโหนงพิทยาคมขาดนักการภารโรง จึงทำให้ภาระของครูเนี่ย แบกภาระเยอะมากที่จะต้องลงไปดูแลความสะอาดตัดหญ้าต่างๆเมื่อมีนักการภารโรงเข้ามาก็จะได้ช่วยในเรื่องของดูแลภูมิทัศน์สิ่งแวดล้อม ตัดหญ้ากวาดขยะต่างๆได้ เป็นอย่างดี นะครับ ประการถัดมาก็คือในเรื่องของการลดภาระงานที่ซ้ำซ้อน โดยใช้ระบบ การจัดการที่สามารถทำให้ภาระงานครูลดลง และ ประการสุดท้ายก็คือ การจ้างครูซึ่งเป็นวิทยากร หลักในสาขาวิชาที่ขาดก็จะช่วยให้การเรียนการสอน มีประสิทธิภาพมากขึ้น เช่นการจ้างครูวิชา ที่ขาดแคลนหรือบุคลากรวิทยากรในท้องถิ่นเช่นมโนราเป็นต้น ถัดมาก็คือลดภาระของนักเรียนและผู้ปกครอง ทำอย่างไรที่ให้นักเรียนได้มีเวลามากขึ้นก็คือในเรื่องของ เรียนได้ทุกที่ทุกเวลาหรือที่เราเรียกว่า anywhere anytime นะครับโดยใช้หลักการ การเรียน on hand ที่บ้าน on demand ออนไลน์ใช้ระบบ Classroom หรือจะ on site มาที่โรงเรียนโดยตรงก็นี่คือส่วนหนึ่งที่ ทำให้นักเรียนได้ ลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินการเรื่องการเรียนการสอน ได้อย่างทั่วถึง ถัดมาในเรื่องของระบบการแนะแนวโรงเรียนได้ดำเนินการจัดระบบการแนะแนวให้เรียนได้รับการชี้แนะการเรียนต่อเข้าระดับที่สูงขึ้นอย่างทั่วถึงนักเรียนม.6 ได้สามารถเข้าสอบได้ เข้ามหาลัยได้ 100% ในสาขาต่างๆที่เขาชอบและก็สนใจนะครับ การจัดทำระบบการวัดรับรองวิชาชีพ หรือเราเรียกว่า ใบประกาศวิชาชีพให้กับนักเรียน ตรงนี้ นักเรียนก็สามารถที่จะดำเนินการ เพิ่ม ในเรื่องของประกาศนียบัตรต่างๆในการประกอบอาชีพได้ นะครับการจับเทียบผลการเรียน นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางกลุ่มบริหารวิชาการได้ดำเนินการเตรียมวางแผนว่า จะ จับเทียบผลการเรียนให้กับเด็กอย่างไรบ้าง นะครับ การมีรายได้เราโรงเรียนตรงนี้สำคัญที่สุดก็คือกลุ่มสาระการงานอาชีพไม่ว่าจะเป็นงานเกษตรงานหัตถกรรมงานช่าง ตรงนี้ นักเรียนสามารถที่จะปลูกผักผลไม้ต่างๆแล้วก็มาวางจำหน่ายตามท้องตลาดตามตลาดนัดเด็กก็มีรายได้เราเรียนขึ้นมานะครับ และที่สำคัญ อีกตัวหนึ่งก็คือสุขาดีมีความสุขครับเป็นนโยบายที่นักเรียนมีความสุขมาก มาโรงเรียนมีห้องน้ำสะอาด มีห้องน้ำใช้อย่างเพียงพอ ห้องน้ำครูและนักเรียนสามารถใช้รวมกันได้ รู้สึกมีความสุขต่อการใช้ห้องน้ำ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ ทำให้ นโยบายเรียนดีมีความสุขมากขึ้น และมีการพัฒนาห้องเรียนให้เป็นห้องเรียนคุณภาพนะครับลูกเข้าไปในห้องเรียนทุกห้องก็จะได้เรียน ด้วยทีวีสมาร์ททีวีต่างๆสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเหล่านี้จึงทำให้ เหมือนกับว่าเรา ดำเนินการปฏิวัติการศึกษาแก้ปัญหาประเทศได้นะครับ โดยฉลาดรู้ฉลาดคิดฉลาดทำประเทศไทยมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน ต่อไปได้ถ้าหากว่าเราไม่ดำเนินการตามที่ได้กล่าวตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการแล้วก็คิดว่าในการปฏิวัติการศึกษาคงเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นขอขอบคุณลูกๆนักเรียนและครูบุคลากรทุกคนที่ร่วมด้วยช่วยกันในการพัฒนา ตามแนวนโยบายในครั้งนี้ขอทุกคนโชคดีสวัสดีครับ